ก
อ้เม
โอ้ตักข้าวเองด้วย เก่ง
อืมข้าวผัดมันเนื้อดาด้าอร่อยใช่ไหม
ดาด้าทำให้น้องทานใช่ไหมคะ
อร่อยใช่ไหม
Good boy โอ้ใช้ช้อนเป็นแบบ big boy แล้วนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะ
เติมเติมเติม
วันนี้เราจะไปยิงปืนกัน เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ เรามีพรสวรรค์ในด้านการยิงปืน แต่ตอนนี้
ใครบอกครับ
ครูฝึกก็บอกระหว่างยิง
อ๋อ
ฉันก็จะจินตนาการว่านี่คือสามีของฉัน ว่าจะยิงตรง
<laughs>
เราจะต้องหันลำกล้องไปทางนั้น
โอเค
ถ้าเราจะหันไปทางนี้เราต้องเอาลง
อืม
เหมือนกับเรากำลังจะสู้คนเนี่ยฮะเราต้องออกไป
อืม
โอเคงั้นต้องไปข้างหน้า เฮ้ยอันนี้มัน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนาตาลีเดวิสอีกแล้วนะคะ ทางช่องนาตาลีเดวิสทาง YouTube นะคะ วันนี้จะบอกว่าเป็นความพิเศษมากแต่ว่าก่อนที่เราจะไปบอกว่ามีอะไร ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เขามีอะไรให้กดกดให้หมดเลยนะคะ แต่อย่ากดออกไปจากตรงนี้ เพราะว่าจะบอกว่าคลิปวันนี้เนี่ยตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะคะ ถูกใจทั้งหนุ่มทั้งสาว ความพิเศษของวันนี้ก็คือ ปิ้วปิ้วปิ้วคืออะไรคะพี่โต้
อ๋อเติมเติมเติม
<laughs> วันนี้เราจะไปยิงปืนกัน เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ แต่จะเป็นใครเนี่ยเราอุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ไปเจอเขาตัวเป็นๆเลย แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือบอกใบ้ให้นิดนึงว่า เป็นตำรวจที่ แอล เอ มาเป็นแบบสิบ สิบ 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 ปี เป็นคนไทย หล่อ สูง ขาวแบบ smart สุดๆ เท่มาก สมกับเป็นอาชีพที่แบบว่าปกป้องคอยดูแลชีวิตของประชาชน รวมถึงคนไทยที่อยู่ใน แอล เอ ด้วยนะคะ โอ้ยตื่นเต้น เป็นความแบบชื่นชอบชื่นชมคุณพีทเป็นการส่วนตัวนะคะ
อ้าว
เอ้ย อ้าว อีแม่ บอกเขาแล้ว <laughs> เออก็นั่นแหละ คุณพีทอะบอกชื่อเฉยๆ คุณพีทเป็นตำรวจไทยอยู่ที่ แอล เอ นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปคุยไปเจอไปให้คุณพีทสอนยิงปืน เพราะว่าคุณพีทเป็นตำรวจที่ฝีมือแบบฉกรรจ์มาก เก่งมากสุดปังปะทะกับแก๊งสเตอร์ใน แอล เอ ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคะ
คุณพีทเพิ่มแสงงามเขาเป็นตำรวจกรมตำรวจลอสแอนเจลิสหรือว่า Los Angeles Police Department LAPD เนี่ยนะครับที่เราน่าจะคุ้นๆกันในหนังเนี่ยทีนี้คุณแม่เนี่ยบอกว่าอยากยิงปืนก็เลยผมเลยถามเข้าไปแกก็เลยอาสาว่าจะพาไปดูว่าสนามยิงปืนที่นี่เป็นยังไงวิธีการยิงปืนอะไรอย่างไรวันนี้เราก็จะได้ความรู้ในการจัดการดูแลปืนแล้วก็ป้องกันตัวนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแกเนี่ยเป็นครูฝึกสอน
อืม ใช่
ป้องกันตัวที่สถาบันฝึกสอนของ LAPD ด้วย วันนี้ก็เลยได้รับเกียรติมากๆนะฮะ
ถูกต้อง
Exclusive สุดๆ
ตื่นเต้น ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบยิงปืน เคยได้ไปถ่ายรายการไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบเคยมีรุ่นพี่พาไปฝึกยิงที่สนามเนี่ย ก็แบบรู้สึกชอบ รู้สึกว่าเรามีพรสวรรค์ในด้านการยิงปืน แต่ตอนนี้
ใครบอกครับ
ครูฝึกก็บอกเออฉันเคยไปยิงตอนไปถ่ายรายการ
อ๋อ โอเค ไม่ใช่ว่าเขาพูดในรายการเฉยๆ
ไม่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  อันนี้เรื่องจริง พี่ตุ๊กก็เคยเห็นเป้าที่บ้านแล้วว่ามันเข้าตรงกลางไปขนาดไหน
ปืนอัดลมอ่ะ
เธอต้องรักษาอวัยวะจุดตายของเธอไว้ให้ดีนะ เพราะว่าเมียเธอเนี่ยนะ
ฉันไม่ต้องใช้ปืน
ยิงแม่น <laughs> เธอวางแผนฆาตกรรมฉันแล้วคุณคะถ้าฉันเป็นอะไรไปนี่ คนนี้นะคะ suspect ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง คนนี้เขาวางแผนมาตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะไปที่สนามยิงปืนกันนะคะ วันนี้สนุกแน่นอน ถึงแล้วนะคะ สนามยิงปืนของเราที่ La Puente firingrange นะคะ ก็วันนี้โอกาสดีมากเราจะได้มายิงปืนหลังจากที่ไม่ได้ยิงมาหลายปีมากนะคะ นี่ก็ครั้งแรกที่ในอเมริกาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นแบบ Exclusive มากๆ ก็มีคุณพีทนะคะ นี่คนทางนี้เลย
Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole.
มี ถืออะไรมาด้วยครับเนี่ย
นี่ มีเป้ามีเป้ามา
เป้า เป้าของตำรวจ
ระหว่างยิง ฉันก็จะจินตนาการว่านี่คือสามีของฉัน ว่าจะยิงตรง <laughs>
<laughs>
อ่าช่วยถือหน่อยนะครับ
ยิงตรงไหนดีขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูช่วย
เนาะ
วันนี้คุณพีทนะคะ จะให้เกียรติเป็นครูผู้สอนเราในวันนี้นะคะ ว่าโอ้ตื่นเต้นดูสิเนี่ย
เราก็เสมือนว่าเราไม่รู้อะไรเลยแหละ
ใช่ใช่ เราเป็นนักเรียนที่ไม่มีน้ำในแก้วเลย เราจะรับวิชาความรู้อย่างเต็มที่
Man, you talking to the real me.
ในวันนี้
Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Made in this image, I'm a young O G. To the real me. Yeah.
โอเคใส่เป้า
เราจะต้องหันลำกล้องไปทางนั้น
โอเค
ถ้าเราจะหันไปทางนี้เราต้องเอาลง
อือหือ
โอเค
นะฮะ เอาลงอย่าอย่าหันไปอย่างนี้ ทุกอย่างต้องต้องหันไปข้างนี้หมด แล้วก็ถ้าเกิดปืนติดขัดหรือยังไงเนี่ย ถ้าเกิดมือปืนมีปัญหาก็อย่าหันลำกล้อง
อือหือ
ให้อยู่เฉยๆแล้วผมมาแก้ให้เนาะ
แล้วแต่ละกระบอกมันต่างกันยังไงฮะ
โอเค อันนี้เก้ามมนะฮะ อัน สี่ศูนย์ อันนี้สาม ห้า
แขนนี้ตึง
อันนี้ค้ำ
เพราะฉะนั้นเวลายิงเหมือนกัน ถ้าเราทำอย่างนี้ ได้เพราะฉะนั้น
ก็มัน
เหมือนกับเรากำลังจะสู้คนเนี่ยฮะเราต้องออกไป
อืม
โอเคต้องไปข้างหน้าหน่อย
ใช่ใช่
โอเค
เนาะ
อ่ะ
เต้นไหมคะ
ฮะ
ตื่นเต้น
ขอเสียงดัง
อ่ะใครอยากลองยิงแรกเนี่ยต้องต้อง เออ จับแน่นๆ
มือเลยป่ะครับ
จับสองมือป่ะคะหรือ
สอง
ผมมือก็ได้ครับมือก็ได้ เยี่ยมมาก
เข้าหู
เออ นี่มันปืนปืนเล่นเลยนี่นะ
เดี๋ยวนะฮะให้ใกล้หน่อยก็ได้
เข้าหู
นั่น
เล็กมากขนาดเทียบกับมือ แต่ก็เป็น deadly weapon นะคะ
ก็ก็ตายได้นะครับ
กรุณา กรุณาใช้ด้วยความระมัดระวัง เข้าหัวใจไปแล้วหนึ่ง
มันนิ่ง
เนี่ย
เนียนมาก
เออมันนี่
ดันออก push and pull เออแล้วก็ให้ ให้ไส้ลายแล้วยิงได้เลย
เอาตรงไหนดีอ่ะ กลางหัวเหรอ
เอากลางตัวก่อน
เอา
โอ้ยดีครับยิงอีกยิงอีก
โอ้นิ่งเว้ย
โอ้
โอ้เข้ากลางอกหมดเลยอ่ะ ฮะ
ดูสิเข้ากลางหัวนั่นน่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมรบจริง
สามนัดเข้าหัวหมดเลย โอ้
คนนี้อันนี้ของดิฉันหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ของดิฉันค่ะ
แบ่งกันตรงกลางเนี่ยแบ่งกัน
หัวนะคะ คุณพีทบอกว่าอันนี้ duty weapon ของคุณพีทนะคะ
คือปืนที่ใช้ในหน้าที่ มันจะมีไฟฉายอยู่ นะ
ใช่ฮะเนี่ยพี่ชาย
เคยฉายเหรอ
ใช่นี่ไง
อ๋อ
เหมือนในหนังอะเวลาบุกเข้าไปอะ
หายใจเข้าลึก
ลีนลีนไปหน่อยอ่าอย่างนั้นครับนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> รู้สึกเลย
โหแต่ไกลมันแข็งมากเลยนะฮะ
ใกล้หนักใช่ใกล้หนัก
เฮ้ยอันนี้มัน
ๆ มองที่เป้าสิยะมามองเลยลูก
ใช้กระสุนของเก้ามม
ของอิตาลี
หนักนะหนักทีเดียว
หนัก แต่นิ่มมาก
นิ่มครับ อีก อ่า
อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของเป้าที่เป็นในกรณีว่าโจรจับตัวประกัน อันนี้ก็คือเป็นตัวประกัน สมมติว่าโดนล็อกคออยู่
แปลว่าต้องยิงสีดำ
ยิงสีดำสิคะ เราไม่ยิงตัวประกันค่ะ เรายิงโจร
<laughs>
โจรเป็นสีดำ
โอเค
เดี๋ยวดูว่าจะโดนใคร
โอ้ โอ้โหยิงผู้ร้ายแล้วนะครับ ตัวประกันเป็นยังไงครับ ตัวประกัน
ดีมากครับ
โอ้โห ตัวประกันรอด
รอด ตัวประกันขาวสะอาด
หลายมาก
บาดเจ็บช่วงบริเวณเอ่อศีรษะกับหัวไหล่
ครับ ที่หน่วยสวัสดจะใช้ของ LAPD
ปืนหน่วยสวาท
จุดสี่ห้า
เออ
แรงมาก กระสุนเบลเลอร์เทอร์เลย
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมายิงปืนกับคุณพีทนะคะ ก็ได้เห็นปืนหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ได้เรียนรู้ชนิดของปืนแต่ละแบบนะคะ แล้วก็ความระมัดระวังในการใช้ปืนนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืมแล้วคุณคุณพีทอยากจะฝากสำหรับคนที่มีความสนใจในการที่จะเรียนรู้การใช้ปืนให้ถูกต้องยังไงบ้าง
ก็ถ้าถ้าไปเรียนได้ก็เรียนนะครับแต่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยแล้วก็ที่ผมประทับใจก็คือทั้งนาตาลีทั้งตู้ยิงแบบมีสมาธิมากยิง
อืม
ยิงใช้ได้เลยฮะทั้งทั้งที่ไม่ค่อยได้ยินบ่อยนะฮะยิงยิงได้ดีมากแต่อย่าลืมว่าเวลายิงเหมือนกับการต่อสู้เราต่อสู้ไงก็ยิงอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
ใช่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 สังเกตเลยพอปืนแรงๆไอ้อย่างจุดสี่ห้าเนี่ยฮะพอจุดสี่ห้าพอคุณจะยิงเนี่ยปึ้งคุณตั้งตัวเลยแปล
ค่ะ
อ่า
ว่ามันก็เหมือนกับต่อสู้อะนะครับ
พร้อมสู้ โชว์เป้าหน่อยครับ
นี่ค่ะ
เก่งเห็นไหมน่ะ
นี่อันนี้เป้านี้
อ่าแล้วเอาเอาเอาตัวประกันตัวประกันช่วยตัวประกันมา
อืม ตัวประกัน
ตัวประกันก็เข้าหมด
ช่วยตัวประกัน
ไม่ได้เข้าตัวประกันนะเข้าโจร
ใช่ใช่เก่งครับเก่ง
นี่โดนหมด
โอเค
มีอะไรเกิดขึ้นเราช่วยพี่ตูนได้แล้ว
ครับ <laughs> อันนี้คือเป้าที่ไม่ได้ใช้ เพราะว่า
ใช่
กฎ
เขาบอกว่า
กฎหมาย
กฎหมายของ county ที่นี่ sheriff บอกว่าห้ามใช้เป้าที่มีรูปปืน
เอองงไหม
แต่มันมัน
เป็นการสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
ส่งความรุนแรง แต่เราอยู่ที่สนามยิงปืน
งงไหม แล้วคุณพีทมาที่สนามนี้บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับส่วนมากจะทุกเดือนทุกเดือนเว้นเดือนเนี่ยจะไปยิงที่โรงเรียนตำรวจ
อืม อ๋อแต่เราต้องซ้อมอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ฮะที่ของตำรวจ LAPD เนี่ยทุกๆสองเดือนนะฮะต้องยิงห้าสิบนัดแล้วต้องยิงให้เข้าเป้าไม่ต้องยิงให้แม่นมากนะต้องเข้าเป้าเป็น
อืม อ่า อ่า
qualification qualify ได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ออกไปทำงานได้แต่ถ้าเกิดคุณยิงไม่แม่นนะฮะเขาให้ลองอีกครั้งที่สองถ้าครั้งที่สอง
อ่า
qualify ไม่ผ่านเขาห้ามออกไปสายตรวจ
เอ้ยอ่ะ
อ๋อ
เพราะหนึ่งมัน liability liability ก็คือเป็น
ความรับผิดชอบ
อ่า
ความรับผิดชอบเพราะถ้าเกิดตำรวจนายในนั้นอ่ะไปยิงเข้ายิงกับผู้ร้ายเนี่ยแล้วไปโดนคนอื่นโดนพลเรือนทางทนายเขาจะมาดูว่าคุณฝึก
จะไปโดนพลเรือน อ๋อ ได้
อืม
คุณฝึกหรือเปล่าใช่
เทสไหม
เขาอาจจะ trace back กลับมาดูผล
ใช่แล้วทำไมเฮ้ยยิงไม่แม่นแล้วยูปล่อยตำรวจคนนี้ออกไปทำงานได้ยังไงที่นี่ทุกอย่างกลับมาที่
อื มค่ะ
liability หมดต้องต้องรับผิดชอบหมดเลย
อ๋อ ก็ดีนะมันทำให้เหมือนตัวตำรวจเองก็ต้องเหมือนดูแลตัวเอง
ใช่
ต้องพัฒนาตัวเองเสมอ
เพราะมันมีผลหมดนะ physically mentally บางทีบางคนอาจจะมี
ใช่ฮะ
stress อะไรอยู่มันก็
ใช่ใช่
distract นะ
คือที่นี่ทุกอย่างฟ้องร้องหมดอะฮะถ้าตำรวจไม่มีระเบียบหรือไม่มีกฎเกณฑ์เราไปยิงพลาดถ้าเราเขาดูว่าเราไม่ฝึก
อืม
เขาก็สามารถที่จะไปฟ้องร้องให้กับ
ค่ะ
city ได้ที่นี่เป็นแสนเป็นล้านฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องตำรวจต้องฝึกอยู่เรื่อย
แล้วตั้งแต่คุณพีทรับราชการเป็นตำรวจมาจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วคะ
สามสิบสี่ปีฮะสามสิบสี่พอดีเลยเพราะว่าเข้ามากันยาที่สิบสองปีหนึ่งเก้าแปดแปด
อืม สุดยอด อ่า โอ้หนึ่งเก้าแปดแปด ตอนเราหนึ่งขวบ <laughs> นานมาก
ครับผม ถึงถึงเกษียณเนี่ยฮะถึงถึงแบบปีหน้าก็เกษียณละ
ค่ะ อืม แล้วความภูมิใจสูงสุดตั้งแต่รับราชการมาที่ meaningful กับคุณพีทที่สุด
ความภูมิใจของผมนะครับ ที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือรับราชการมาสามสิบสี่ปีเนี่ย
ค่ะ
ผมภูมิใจที่สุดก็คือผมยกย่องอาชีพตำรวจของผมผมไม่เคยไปทำผิดทุกอย่างเราต้องมีสัจจะมีความซื่อสัตย์เพราะอาชีพของเราเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าตำรวจหลายคนที่เสียชีวิตไปก่อนเราเขาเสียสละชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะมาพกโล่พกปืนเป็นตำรวจที่นี่เราต้องยกย่องให้เขาก็คือเราต้องเป็นตำรวจที่ดีที่สุดและเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์ที่สุดแล้วผมก็พูดได้เลยว่าสามสิบสี่ปีเนี่ยผมภูมิใจมากที่สุดก็คือผมช่วยประชาชนทุกทุกชั้นทุกวรรณะไม่ว่ารวยหรือจนในหน้าที่ผมเนี่ยถ้าช่วยคนได้ผมทำบุญนะครับแล้วก็สองผมซื่อสัตย์มาตลอดใจมากเลยว่าเราไม่เคยด่างพร้อยไม่
ค่ะ เราก็พูดได้เต็มปากนะเรารู้ว่าเราแบบว่าคลีนแบบว่า
เต็มปากเลยครับเต็มปากเลย คลีนมาก
สะอาดค่ะ
คลีนมากไม่เคยทำอะไรผิดๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุด
แล้วในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็ภูมิใจที่มีตำรวจที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นหลังๆ
ครับ
รุ่นน้องๆ แล้วก็ยังบินกลับไปช่วยตำรวจที่ไทยอีกให้พัฒนาฝีมือพัฒนา skill ในการที่จะเป็นตำรวจดีๆนะก็
ใช่ครับเพราะว่าตำรวจผมคิดอย่างนี้ครับตำรวจไทยเนี่ยเขาก็มีคนที่เขารักไม่ไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีพี่น้องพ่อแม่ถ้าเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนวิชาให้เขารู้ขึ้นหรือให้เขาปลอดภัยขึ้นเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมภูมิใจนะครับ
ดีใจมาก ค่ะ อะไรที่เป็นจุดแข็งของคุณพีทที่แตกต่างจาก LAPD คนอื่นๆทั่วไปหรืออาจจะเป็นพวกศิลปะการต่อสู้ที่คุณพีทมีความเชี่ยวชาญประเภทไหนโดยเฉพาะไหมคะ
ที่เชี่ยวชาญก็คือเราเป็นหมดนะฮะมันมีการต่อสู้เนี่ยมันมีระยะใกล้ระยะไกล
ค่ะ
หรือว่ามีใช้อาวุธก็ใช้มีดใช้อะไรเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมถึงแม้จะอยู่หน่วยกู้ระเบิด
ค่ะ
วันกันยาที่ที่สิบห้านี่เดี๋ยวว่างก็เชิญมานะครับสิบเจ็ด
ค่ะ ได้ <laughs> ค่ะ
แทนที่ผมจะไปนั่นผมเขาก็ให้ผมไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับมีดผมก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจ
ทุกอาชีพไม่ว่าจะทำอะไรทำด้วยใจนี่จะดีเสมอ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากที่สละเวลามาให้พวกเรานะคะ
ยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับ
ยังไงมีโอกาสเดี๋ยวคงได้เจอกันอีกชอบชอบ <laughs> ภรรยาพี่ตุ๊กก็น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรา
ครับ
ขับรถกลับไปที่บ้านกันค่ะ
เมื่อกี้ผมยกมาเดี๋ยว
โอ้โห
มันดู
กล้ามแทบแตก
หนักนะหนักจริง
หนัก
น่าจะมีแบบ สิบห้าโลได้
ครับหนักครับหนักเออเนาะ อ่าเพราะมันหลายกระบอกอะฮะเนี่ย
นอกจากสมรรถนะยิงปืนเนี่ยฮะอย่างอื่น
ครับ
LAPD มีต้อง test อยู่เรื่อยๆไหมครับ
มีครับ ที่นี่เขามี in service training นะฮะ ทุกๆ สอง เดือนจะฝึก qualification แต่ทุกๆ สอง ปีจะกลับมาฝึกเขาเรียกว่า RETAC RETAC นี่คือ in service tactic เขาจะกลับมา สี่ วัน ทุกคนที่ทำสายตรวจนะฮะ นี่แค่สายตรวจไม่ไม่ไม่นับถึงเอ่อนักสอบสวนแต่สายตรวจเนี่ยทุก
ค่ะ ค่ะ
สอง ปีต้องกลับมา แล้วกลับมาแล้วเขาจะมาฝึกปืน ยิงแต่ไม่ใช่ยิงปืนแม่นอย่างเดียวนะฮะ จะฝึกเอ่อ
ค่ะ
malfunction drill คือปืนเนี่ยถ้าเกิดยิงแล้วกำลังยิงยิงอยู่เนี่ยแล้วมีปัญหาเนี่ยเราจะ fix กันยังไง
แก้ได้ไหม
อื
ใช่ซึ่ง
อ๋อ
ม
LAPD เนี่ยเราจะมี สาม malfunction drill
ค่ะ
ฮะแบบ tap rack เอ่อปืนมันติดติดขัดยังไงเนี่ยเราต้องแก้ให้ได้นะฮะแล้วก็จะฝึก
ค่ะ อืม
shooting on the move คือยิงยิงแล้วก็เดินด้วย
อ๋อเคลื่อนที่
ค่ะ
ยิงเคลื่อนที่
โอเค
แล้วก็จะฝึก shotgun แล้วก็ฝึก building search
ค่ะ
คือทุก สอง ปีจะกลับมาฮะกลับมาฝึก
ค่ะ
แล้วก็ฝึกต่อสู้
อ๋
ฮะ arrest control มีคำโบราณมันเข้ากับภาษาไทยนะคำโบราณว่า
อ
รบเด่นวินัยดี
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
แล้วมีต้องวิ่งต้อง
การฝึก
เออพวก
อะไรไหมฮะ physical training
วิ่ง เอ่อ พี เอฟ คิว เนี่ยจะไม่มีสำหรับสายตรวจ
โอเค
ฮะแต่หน่วยพิเศษอย่างหน่วยสวาท
SWAT
อือหือ
หน่วย Metropolitan อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ต้องมีฮะอันนี้มีเอ่อปีหนึ่งสองครั้งพี
อื ม อืม
เอฟ คิว ต้องอยู่ในสกอร์ที่ดี
ค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกันไหมคะ
คะแนนไม่เหมือนกันแต่ว่าทำทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม อืม
ครับ
ถ้าสมมติในโลกนี้ไม่มีอาชีพตำรวจสมมติไม่มีอยู่เลยนะคะ คุณพีทคิดว่าปัจจุบันนี้ถ้าความชอบแบบส่วนตัวลึกๆหรือแบบความชอบอะไรคุณพีทน่าจะทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ผมคงคงไม่มีความสุขอย่างเงี้ยครับ
โอ้ นี่แสดงว่ารัก
<laughs>
รักมากรักมากครับผม
จริง <laughs> รักมาก
ความจริงอ่ะก่อนเข้าตำรวจเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีธุรกิจนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งได้ทำเงินยิ่งยิ่งมากกว่าตำรวจอีก
อ๋อ
ค่ะ
แต่ใจเราไม่รักนะฮะ
โอเค
คือทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับเงินทอง
อืม
ผมคิดนะฮะว่าชาตญาณผมเนี่ยชาติก่อนผมคงเคยเป็นไม่ตำรวจก็ทหาร
เจ้าหน้าที่อ่า
ฮะชาติก่อนเราเคยเป็นนักรบเพราะใจมันโน้มไปทาง
อืม
ตั้งแต่เล็กแล้วต้องต้องการเรียนต่อสู้ต้องฝึกให้มันเก่งให้มันเป็นนะฮะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยตอนผมเล็กๆเนี่ยคุณหกเจ็ดขวบเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นนะครับผมเรียนโรงเรียนลาซานที่บางนา
ครับ
อืม
แล้วสมัยก่อนตอนผมอายุน้อยๆนะเพื่อนที่เขามีฐานะหน่อยจะโดนเรียกค่าไถ่
โอ
โอ้
้
ใช่สมัยนู้นนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกเฮ้ยไม่ดีแน่เลยมันไม่ปลอดภัยใช่ไหมก็เลยได้ข่าวว่าโรงเรียนอินเดีย
อืม ค่ะ
ก็ส่งผมไปเรียนอินเดีย
โอ้โห
ผมก็ได้ไปเรียนอินเดียแต่เป็นโรงเรียนประจ
ครับ
อือหื
ำผมว่าจุดนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเป็นตำรวจที่ดีแล้วคิดดูดิฮะตอนไปปีแรกเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอ่ะเราไปเรียนภาษาอังกฤษที่นั่นก็ไปเรียนเป็นโรงเรียนของอังกฤษเราไปอยู่ที่นั่นอ่ะเด็กอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยเวลาบาดเจ็บหรือเจ็บอะไรขึ้นน่ะหันไป
อ อืม อืม ค่ะ
โอ้โห
หาพ่อแม่
อ่า
งอแง
ใช่ไหม
ค่ะ
เลยล่ะ
งอแงหาพ่อแม่แต่ตัวผมเนี่ยพอสิบขวบสิบเอ็ดขวบอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยมันมีหันไปหาใครไม่ได้นอกจากเพื่อน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความสามัคคีความเข้าใจว่าเฮ้ยความที่เราจะต้องต้องโตขึ้น
เป็นทีม
ทัฟอ่า
ท้าเพราะสิบขวบเนี่ยไปโดนไปไปชกต่อยกับกับเอ่อแขกมาแล้ว
<laughs>
<laughs> จริงๆฮะตอนสิบขวบตอนผมไปใหม่ๆเนี่ยโชคผมไม่ดีเลยหรือว่าอาจจะเป็นโชคดีก็เลยทำให้เราต้องอยากจะเรียน
อืม
มีบทเรียน
ต่อสู้
ค่ะ
นะ
เป็นบทเรียนเพราะตอนผมไปปีแรกเนี่ยเขาจับผมไปนั่งใน ใน mess hall ใน cafeteria ที่ทานข้าวอ่ะ
ค่ะ ค่ะโรงอาหารโรงอาหาร
โต๊ะนึงมันมีโต๊ะอาหารโรงอาหารเนี่ยมันจะมีโต๊ะนึงจะมีหกคน
ค่ะ
ก็สามคนสามคนคนละ
ค่ะ
เขาดันไปสอยให้ผมไปนั่งกับพวกแขกที่เกเรอะ
อ๋อ
โอ้
เออพวกแขกเกเรแล้วคราวนี้เราพูดอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็นึกว่าเราเป็นคนโง่
มันยิ่งบูลลี่เลย
อ๋อ
โดนบูลลี่เต็มที่เลย มันก็เริ่มเอาอาหารมาวางบนโต๊ะเนี่ยมันก็เอาพวกของดีๆไปของ
ค่ะ อืม
พวกมันพวกอะไรมันก็ให้เราเราก็ไม่พูดอะไรเราก็พูดไม่ออก
ค่ะ อืม
พอเราไม่พูดเขาก็ถือว่าเราเป็นคนโง่
อืม
เด็กอะฮะความคิดของเด็กมันก็หา
ได้ใจ
ตั้งใจก็เลย
แกล้งใหญ่เลย
ท้ายที่ทำเกิดเป็นเรื่องที่ผมเกือบจะโดนไล่ออกก็คือเขาเอาน้ำเนี่ยคือแก้วน้ำที่ที่ตั้งๆอยู่เนี่ยเขาเอาแกงกะหรี่ไปใส่ในน้ำ
ค่ะ อ๋อเป็นแก้วทึบมองไม่
แก้วทึบ
อ่ามอง
เห็น
ใช่เป็นแก้
ไม่เห็น
อ๋อ
วสี ผมไม่รู้ผมดื่ม
อืม
พอดื่มปุ๊บมันหัวเราะกันหมด จุดนั้นเป็นจุดที่แบบทนไม่ไหวแล้วแล้วก็จับจานเนี่ยเข้าฟาดหัวเลย
โอ้
อืม
เรียกว่า
ฟางเส้นสุดท้าย <laughs> เอาแกงกะหรี่มาใส่แก้วน้ำฉันอืม
ใช่เป็นเรื่อง ใช่ เป็นเรื่องก็เกือบจะโดนส่งกลับเมืองไทย
ค่ะ
ให้มีพี่รุ่นคนไทยอยู่สี่ห้าคนเขาก็อธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังว่าโดนรังแกมันถึงเป็นอย่างนี้
ค่ะอืม คุณครูค่ะ
เขาก็เลยอะลุ่มอล่วยนิดหน่อย แต่ว่าเขาบอกเกิดขึ้นอีกก็
อืม
มีทันบนละ
อืม
จุดนั้นนะเป็นจุดที่ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย ผมอยากเรียนมวยไทย อยากจะเรียน
อืม
อ่าอ่าอ่า
ต่อสู้
self defense ต่าง
ใช่ ตั้งแต่สิบขวบเนี่ย เราอยากจะแบบมานะ
ๆค่ะ
ให้เราแข็งแรงขึ้นแล้วให้ให้เราทำไงก็ได้ให้ป้องกันตัวเองให้ได้
อืม ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นจุดที่ว่าดีเด่นก็คือเด็กที่อยู่ในอินเดียที่ที่ผมอยู่ด้วยฮะ
ค่ะ
กลายผมมีเพื่อนเยอะขึ้นเพื่อนที่โดนรังแกเพราะลูก
อ่า
อื
พวกพวกนั้นเป็นบูลลี่ใช่
เพราะเนี่ยเรา stand up
stand up ก็เลยกลายมาเป็นมาเป็นเพื่อนเรา
ม
เราก็เลยเข้าใจคำว่า camaraderie camaraderie ก็คือแบบรักเพื่อนสามัคคี
สหาย
อ๋อ
อ่
พรรคพวก
รักพวกพ้อง
า ใช่ เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย เพื่อนก็คือครอบครัวของเราแบบต้องรักกันไว้อะฮะหลายสิ่งหลายอย่างที่โตมาเนี่ยเอาจุดนะมาสอนตำรวจได้
อืม
นอกจากเป็นตำรวจที่ดีเราก็สอนจิตใจเขาด้วยฮะแบบ
อืม
อ่า
เราเป็นคนไทยไหมฮะเราก็เอาจุด
ค่ะ
ธรรมะ
ธรรมะธรรมะเนี่ยที่หนึ่งเลยธรรมะผมจะเอาเข้ามามาพูด อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
ว่าตอนผมสอนเสือป้องกันตัวเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปในในห้องนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
ผมจะบอกเขาเลยบอกว่า you รู้เปล่าจุดหมายของ goal of self defense คืออะไร นักเรียนก็จะยกมือขึ้นบอก self defense เนี่ยทำให้มี discipline มีวินัย
แข็งแรง
ป้องกันตัวแข็งแรง ผมก็บอกใช่ อันนั้นมันเป็นผลของการฝึกต่อสู้
ผลพลอยได้อื
ใช่ แต่ถ้า
ม
you ต้องการอยากจะฟังจาก I เนี่ย my goal in self defense เนี่ย
ค่ะ
ผมจะบอกเขาผมบอกว่า it's compassion
อือฮึ
compassion compassion ก็คือความเมตตา
อืม
ฝรั่งมันฟังมันก็งง
อืม
อะไรวะ สอนสอนมาสอน
จะไปสู้จะไปเมตตามัน
เออจะ
เมตตา
ทำไมเออ
เมตตา แต่ผมก็บอกว่า you เมตตาตัวเองใช่ไหม you ถึงต้องเรียนต่อสู้ you ต้องต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ
แล้ว you เมตตาคนที่ you รัก เพื่อน you ครอบครัว you you ถึงต้องต่อสู้ให้เป็น
อือฮึ
นี่ไงมันมาจุดเริ่มจุดที่เนี่ยครับผมถึงพูดในที่ยิงปืน
อืม
ผมถึงบอกฮะ
ค่ะ
มันกลับมาที่ความเมตตา
อือฮึ
จริงๆนะคนเรามัน มันกลับมาที่จุดนี้จริงๆฮะ
ใช่
หนึ่งเราก็อยากจะ healthy เราก็เมตตาตัวเองเราถึงพยายามจะให้สุขภาพเราแข็งแรงเราจะได้ใช่ไหมฮะจะได้อยู่กับคนที่เรารักนานๆ
ค่ะ อืม
ใช่
นี่ไงฮะทุกอย่างมันกลับมาที่ที่เราเมตตาตัวเองแล้วก็เมตตาคนอื่นแล้วมันก็เข้ามาในฟอร์มของอาชีพผมพอดีเลยก็คือ
อือหือ อืม อือหือ
การเป็นตำรวจฮะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบมันเป็นอะไรฝังจิตฝังใจแล้วมันมันเข้ากับหน้าที่การงานผมอะฮะ
อืม อีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ เราเห็นในหนังเนาะตำรวจอเมริกันเนี่ย ขับรถเวลาตามผู้ร้ายเนี่ยหืมแบบมันมากเขาต้องมี
ครับ ครับ
test การขับรถด้วยไหมคะว่า
มีครับเวลาเวลาฝึกฝึกเข้าโรงเรียนตำรวจเขาจะสอนการ
ค่ะ
pursuit policy เนี่ยฮะ
อ๋อ
ฮะฮะมันจะมีมีวิเทคนิคการการขับรถอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
อื ม เราเป็นนักแข่งรถเนาะเราก็รู้สึกหืมพอนั่งแล้วมันมันเหลือเกินแบบสนุกมาก
<laughs>
อ๋อแสดงว่าก็ต้องเรียน คือเรียนครบครบเลยเนาะครบวงจร
ครับ ถ้ามีโอกาสผมจะพาไปคุณนารีต้องชอบ
ค่ะ
ที่ Davis Training Center มันจะเป็นสนามของเขาเลยครับขับ
อืม
แข่งรถ
ซ้อมขับเลย
ซ้อมขับซ้อม pursuit ไล่ไล่ผู้ร้ายเลยฮะ
สนามชื่อเดวิสนามสกุล
Davis ฮะ
เออนามสกุลหนูเลย
อ๋อจริงป่ะเออใช่ใช่
ใช่
นาตาลีเดวิส
ใช่ใช่ใช่ Davis
แต่ว่าหนูเขียนว่า D A V I E S
like Davies
อ๋ออันนี้ไม่มี
เราไม่มี E แน่เลยอ่าใช
อ๋อไม่มีอ๋อมีมี
่
Davis Training Center มาจาก
อืม
คือผบตรสมัยห้าสิบปีก่อนเนี่ยชื่อ
ค่ะ
Davis เขาก็เลยตั้งศูนย์ฝึกนี้ว่า Davis Training Center
อื
ครับผม
ม
ที่นั่นจะฝึกขับรถกับยิงปืน
ภารกิจในการไปยิงปืนของเราในวันนี้นะคะ ก็หมดสิ้นจบลงแล้ว สนุกมาก จอยไหมพี่ลูกขอเสียงค่ะ <laughs> สนุกมากแล้วก็โอ้ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะ ที่คุณพีทแบบสละเวลา อันมีค่ามากๆของคุณพีทนะคะ มาพาเราสองคนไปทำกิจกรรมที่สนามยิงปืนในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้ให้ข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะคุณต้องอยากเป็นตำรวจเท่านั้น ทุกคนก็นำความคิดดีๆอันนี้ไปใช้ในชีวิตได้
จริงๆ เหมือนกึ่งๆให้คำสอนอะในการใช้ชีวิตว่าต้องทำตัวยังไงเพื่อให้มีหลักการให้ทำงานได้ดีที่สุดพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆวันนี้ได้อะไรดีๆเยอะฮะ
ใช่ คุณยายก็ได้ได้ฟัดกับเบนหลายชั่วโมง
ไปไม่รู้ กลับไปไม่รู้เป็นยังไงแล้วเนี่ย
เออนี่โทรหาแม่แม่ยังไม่รับโทรศัพท์เลยเนี่ย ไม่รู้
นับศึกหนัก
ยังไง เออ เบนก็ไม่ยอมนอนอีกรอบกลางวัน โอ้โห วันนี้ท่าทางจะ
ป่านนี้ทลายบ้านมาแล้วมั้ง
หนักมาก <laughs> กลับบ้านไปคุณยายสลบ แย่แล้ว โอเค ก็หวังว่าใน อี พี นี้นะคะ ทุกคนจะได้ความรู้ความสนุกสนานไปจากบ้านเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามมาให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ สนุกๆนี้มาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่า น้องเบนเก่งครับ น้องเบนดื่มนมจากแก้วเลยครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับ นี่หนึ่งแก้วเล็กๆนี่ จะหมดแล้ว
เปียกหมดแล้ว
ดาด้าเปียกหมดเลยค่ะ ดูทำ ไม่ตีน้ำหรอกนะ ตีน้ำไหมคะ splash ยังไงคะ น้ำหมดแล้วว้ายโอ้ พื้นเปียกไปหมดแล้ว พอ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 แล้วค่ะ Goodbye อืมตัวดี นี่โอ้คุณยายนี่เขาใส่ถุงเท้าของ
โอ้โหโอ้อ้าทำไมมันคนละข้างล่ะลูก แฟชั่นเหรอคะ
ไหนชม
แฟชั่น อ่ะ แอล เอแฟชั่น
สวยจังเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้โหระวังลื่น ลูกเธอเรา
เฮ้ย